วิธีทำใบขับขี่สาธารณะกับแอป Bolt นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำขั้นตอนการไปทำใบขับขี่สาธารณะกับ Bolt นะ ขั้นตอนที่1นะครับก็คือเราต้องไปอบรมออนไลน์ให้ผ่านก่อนนะครับ ก็คือไปอบรมที่เว็บไซต์ DLT e-learning อ่ะเดี๋ยวผมขึ้นให้นะ แล้วก็ล็อกอินเข้าไปแล้วก็ไปอบรมให้ผ่าน ถ้าสมมุติว่าใครที่แบบอบรมเป็นจักรยานก็เลือกเป็นจักรยาน อบรมเป็นรถยนต์ก็เลือกเป็นรถยนต์นะครับ แล้วก็อบรมให้ผ่านอีกอย่างหนึ่งที่ผมแนะนำก็คือก่อนไปอบรมอ่ะผมแนะนำให้เราไปแบบแนะแนวข้อสอบอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ก็คือไปเตรียมตัวแบบเตรียมแนวข้อสอบแบบว่า อย่างใน FB อ่ะมันก็จะมีแบบเราไปค้นหาเลยว่าแนวข้อสอบทำใบขับขี่สาธารณะอ่ะมันจะขึ้นให้เลยนะครับ หรือว่าไปดูในแอปแดงก็ได้นะ อย่าง YouTube อะไรเงี้ยเราไปค้นหาแล้วก็ไปดูสักนิดนึงให้แบบเรารู้ก่อนเพราะว่าขั้นตอนการอบรม เวลาตอนที่เราอบรมไปอ่ะมันจะมีแบบอบรมไปสักพักนึง1วิดีโอเนี่ยมันจะขึ้นคำถามให้เราตอบระหว่างที่เราดูวิดีโอ แล้วก็ อันนี้คือไม่แน่ใจว่าถ้าเราตอบผิดมันจะมีผลอะไรไหมแต่คือตอนที่แบบผมดูอ่ะก็คือผมไปแนะแนวข้อสอบอะไรพวกนี้มานิดๆหน่อยๆแล้วผมก็เลยพอจะรู้ ก็เลยแบบทำไป แล้วก็เราอบรมจนเสร็จจนแบบได้ QR code มานะ แล้วก็แคปบันทึกหน้าจอ QR code นั้นไว้ในวันที่เราจะไปทำใบขับขี่สาธารณะต้องใช้ไปยื่นด้วยอ่ะเดี๋ยวขั้นตอนที่2นะก็คือเราต้องมีใบรับรองแพทย์ก็คือไปทำที่โรงพยาบาลก็ได้ หรือว่าคลินิกใกล้บ้านก็ได้นะครับ ที่แบบเขารับรองทำใบรับรองแพทย์เนาะ แล้วก็แจ้งคลินิกหรือว่าแจ้งโรงพยาบาลว่าอยากได้ใบรับรองแพทย์เพื่อไปทำใบขับขี่ตรงนี้ก็ไปขอใบรับรองแพทย์มาให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขั้นตอนที่3นะครับก็คือเราก็ไปลงจองตารางกับทาง Bolt นะก็คือไปจองว่าเราจะไปทำวันที่เท่าไหร่สถานที่ตรงไหน ก็คือไอ้ตรงเนี้ยมันจะขึ้นที่ข่าวสารในแอป Bolt คนขับของเรา หรือว่าไปดูที่ Facebook Bolt Official หรือว่า Bolt Thailand ได้นะครับ มันจะมีขึ้น ให้เราอยู่ แต่ส่วนมากก็คือขึ้นในแอปของเรานี่แหละ แล้วก็เรากดเข้าไปกรอกข้อมูลอะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยว่าเราจะไปสถานที่ไหน แต่ผมแนะนำก็คือไปที่พื้นที่ 5 นะ ก็คือเขตจตุจักรนะ แล้วก็ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราจองรอบการไปอบรมอะไรพวกนี้เรียบร้อยแล้วนะ เราแบบว่าเรารอถึงวันที่เราพร้อมไปละ ทีนี้เราก็มาแนะแนวข้อสอบแล้วก็แบบว่าอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะ ก็คือเข้าไปใน เฟซแล้วก็พิมพ์ว่าแนวข้อสอบ ทำใบขับขี่สาธารณะมันก็จะขึ้นมีคนที่เขาทำเขามาโพสต์แชร์ประสบการณ์ไว้อยู่แล้ว แล้วก็มีทั้งแนวข้อสอบอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีที่แบบว่าเราเข้าไปลองทำด้วยก็คือไปอ่านแล้วก็ไปลองทำแบบทดสอบอะไรพวกนี้ บอกเลยว่ามันออกประมาณ 80-90% ที่ออกนะที่แบบว่าเป็นแนวข้อสอบนะคือผมไปแนะแนวก่อนแล้วผมแบบว่าอ่านด้วยลองทำด้วยแล้วแบบพอเวลาไปสอบนี่ผมใช้เวลาแป๊บเดียวแล้วก็ได้29เต็ม30ก็ต้องเตรียมความพร้อมไปก่อนนะสิ่งที่เราต้องเตรียมเลยนะเอกสารสำคัญก็คือ ใบขับขี่ตัวจริงพกไปด้วยบัตรประชาชนตัวจริงพกไปด้วยนะครับแล้วก็ ใบรับรองแพทย์ ต้องเอาไปด้วยนะครับอันที่4ก็คือ QR code ที่เราอบรมออนไลน์ เราได้ QR code ก็บันทึกไว้ในโทรศัพท์เพราะว่าขั้นตอนก่อนที่เราจะไปวัดสายตาอะไรพวกนี้เขาจะขอ QR code ดูถ้าแบบใครไม่มีก็คือไม่ได้ทำนะจะเสียเวลาเปล่าๆต้องมี QR code ที่แบบสำเร็จการอบรมออนไลน์แล้วส่วนขั้นตอนที่5นะครับเราก็เดินทางไปที่สำนักงานขนส่งที่เราลงทะเบียนไว้เนาะอย่างผมจองที่เขตจตุจักรผมก็เดินทางไปที่จตุจักรแนะนำให้ไปตั้งแต่8โมงเช้าเลยนะแล้วก็ไปที่อาคาร4ขึ้นไปชั้น7มันจะเป็นที่ทำการสมัครใบขับขี่ของแอป Bolt นะ
พอเราขึ้นมาถึงชั้น 7 นะครับนี่ครับมันก็จะมีลำดับเลขที่ให้เราแล้วก็เราก็มาเช็คนะว่าเราอยู่ลำดับเท่าไหร่นะครับพอเราเช็คแล้วว่าเราอยู่ลำดับเท่าไหร่เราก็จำไว้แล้วก็ไปแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ด้านหน้านี้นะครับเราก็จะได้เอกสารมานะจากนั้นเราก็มาเข้าในห้องประชุมนี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องตรวจวัดสายตาแล้วก็การเบรกอะไรพวกนี้นะและจะมีโปรเจคเตอร์แนะนำขั้นตอนต่างๆให้ก่อนนะ
แล้วก็ขั้นตอนที่6นะครับพอเราผ่านในการแบบวัดสายตาอะไรพวกนี้เสร็จใช่ไหมเราก็จะลงไปสอบในชั้นที่3สอบข้อกาละทีนี้เราก็จะเข้าไปในห้องสอบแล้วก็ไปทำข้อสอบสอบให้ผ่านนะขั้นต่ำ27ก็คือถ้าเรามีความพร้อมเราผ่าน27ขึ้นไปก็สบายสบายเลยแต่เขาจะมีโอกาสให้เราสอบ2รอบนะก็คือต้องผ่านภายใน2รอบถ้าไม่ผ่านคืออาจจะต้อง เลื่อนไปอีกถ้าเตรียมความพร้อมมาดีรอบเดียวผ่านโอเคที่สุดขั้นตอนที่7นะครับก็คือหลังเราสอบเสร็จนะเราก็แบบ ไปตรวจประวัติอาชญากรรมก็คือใครที่ไปทำที่จตุจักรนะตำรวจเขาก็จะมาตรวจประวัติเราที่สำนักงานที่เราแบบชั้น7เลย ก็คือถ้าเราสอบเสร็จถ้าใครที่ไปเช้าๆอ่ะสอบเสร็จรอบเช้าใช่ไหมไปรอประมาณช่วง10โมงหรือว่า11โมงตำรวจเขาก็จะมาที่ชั้น7เราก็จะไปทำเรื่องแบบตรวจประวัติอาชญากรรมที่ชั้น7นั้นได้เลยอย่างวันนั้นที่ผมไปอ่ะผมสอบวัดสายตาอะไรอย่างนี้เสร็จใช่ไหมแล้วก็ตำรวจเขามาละอ่ะผมก็ไปตรวจประวัติอาชญากรรมโน่นนี่นั่นแล้วก็ไอ้ตรงตรวจประวัติอาชญากรรมเนี่ยมันมีค่าใช้จ่าย100บาทด้วยนะครับก็เตรียมไปด้วยนะอีกอย่างหนึ่งคือต้องเตรียมปากกาไปด้วยเพราะมันมีเขียนอะไรรายละเอียดเยอะแยะมากมายพอเราไปตรวจประวัติอะไรพวกนี้เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะรอผลตรวจประมาณ 15-30 วันนะขั้นตอนสุดท้ายเลยขั้นตอนที่8ก็คือรอผลตรวจประวัติก็คือมันจะมี QR code มาให้เราใช้เวลาตรวจประมาณ 15-30 วัน ถ้าแบบว่าเราแบบประมาณอาทิตย์หนึ่งเราก็สแกนเข้าไปเช็คดูว่าเราผ่านหรือยัง ถ้าเราผ่านเราก็เดินทางไปที่ขนส่ง แล้วก็ไปถ่ายใบขับขี่สาธารณะได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้าสมมุติว่าผมแบบผ่านแล้วอะไรพวกนี้เดี๋ยวผมไปถ่ายเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูกันอีก และสุดท้ายนี้ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากนะครับ เราก็แค่แบบแนะแนวข้อสอบให้ดีๆอันนี้คือถ้าใครที่แบบว่ามีการติวมีการแบบไปอ่านไป ทำแนวข้อสอบมารับรองสอบผ่านแน่นอนครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะ ถ้าใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้ เดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะ สวัสดีครับ